สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูป่าวารินฟาร์ม ตั้งอยู่อำเภอวารินจังหวัดอุบลค่ะ มื้อนี้ได้เวลามาอัพคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แม่ดำของเฮานี่ได้สิบเอ็ดแต้มจ้ะ คอกนี้ได้สิบเอ็ดแต้ม นี่ ลูกหมูกะแข็งแรงดีทุกตัวนะคะบ่มีตัวหลอดจ้ะ แล้วก็บ่มีตัวใดที่ตายนะคะ นี่ <laughs> กำลังเป็นหมา บ่ได้อัพคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วนะคะ นี่ มื้อนี้เป็นมื้อฤกษ์งามยามดีนะคะ นี่ลูกหมูเฮาก็แข็งแรงทุกตัวค่ะพี่น้อง แข็งแรงทุกตัวเลยบ่มีตัวใดหลอด ก็จะมีตัวน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าบ่ได้บ่ได้จ่อยบ่ได้ขึ้นโครงค่ะ สองตัวตัวลายสีขาวๆนะคะเนี่ย นี่ น้ำนมดีจ้าพี่น้อง น้ำนมกำลังดีเลย อ่า อาหารนะคะ ช่วงนี้ก็เฮาจะให้ยาแก้อักเสบนะคะ อะม็อกซี่จ้ะ เช้าสองเม็ดแลงสองเม็ดแก้มดลูกอักเสบนะคะ เพื่อมดลูกเพิ่นอักเสบหรือบ่ก็เต้านมอักเสบค่ะ เฮาก็จะให้กินเช้าแลงเป็นระยะเวลา สามสี่ มื้อนะคะ นี่ นี่ อากาศดีจ้ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ ก็จะมีแม่รอคลอดอีกแม่หนึ่งนะคะ ของเฮาก็จะมีสองแม่ค่ะ นี่ตาเอ๋ตาเอ๋ อ่า <laughs> ดำปึ๊ด เฮ้ย จะหวงลูกเพิ่นซั่นเดะล่ะ ตาเอ๋ลูก นี่ ว่าไงว่าไง กำลังนอน กินนมดีแท้ๆ <laughs> พ่อเขาจะเป็นเชื้อสายของดูล็อกนะคะ พ่อก็จะสีแดง แต่ว่าบ่ได้พ่อจักกะโต นี่ แต่ว่าบ่ได้พ่อเลยนะคะ อืม นี่เบิ่ง ของนี่นะคะ เราจะมาลุ้นว่า เพิ่นจะได้จักมื้อจังน้ำหนักจะถึงเกณฑ์นะคะ คอกเฮานี่ก็คือเคยทำสถิติไว้ สิบสี่สิบห้ามื้อน้ำหนักถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตไปทุกมื้อนะคะ มื้อนี้นะลูกหมูได้สองมื้อแล้วค่ะ นี่ อันนี้ลูกหมูได้สองมื้อแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปคลิปลงทุกมื้อเลยนะคะ เราก็จะตามติดลูกหมูว่า แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่เพิ่นน้ำหนักได้หลายปานใดนะคะ เราจะบอกเลยว่าในฟาร์มของเรานี่บ่ได้มีพ่อพันธุ์ที่บ่ได้มีพ่อพันธุ์ดีนะคะ พี่น้องก็คือเป็นหมูป่าธรรมดาจ้ะ ก็คือจั่งแม่ที่เห็นนี่ก็จะเป็นป่าดำนะคะ ก็จะเป็นปลาลูกผสมค่ะ แต่ว่าพ่อนี่จะออกเชื้อสายของดูล็อกนะคะ นี่ เฮาถึงแม้ว่าเฮาบ่มีสายพันธุ์ที่ดี เฮาก็สามารถ เฮ็ดให้ลูกหมูของเฮานี่อายุถึงเกณฑ์นะคะก็คือในฟาร์มเฮานี่ก็จะเน้นพวกอาหารการกินของหมูนะคะจะบ่ให้กินอาหารของคนเลยค่ะพี่น้องเฮาก็จะให้กินเฉพาะห้ำนะคะแล้วก็จะเป็นพวกผักจ้ะบางเทื่อก็จะมีผักบุ้งแน่บางเทื่อก็จะมีบอนแน่ก็จะมีแหนแดงแล้วก็ต้นกล้วยนะคะก็จะซับกันไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็จะเป็นอาหารของปลาดุกนะคะในฟาร์มเฮานี่จะให้อาหารปลาดุกมานี่เป็นระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะก็คือให้กินทุกมื้อจ้ะนี่จะให้กินทุกมื้อเลยนะคะอาหารหลักๆของเฮาก็จะมีแค่นี้ล่ะค่ะจะบ่ได้จะบ่ให้กินพวกอาหารของคนเลยนะคะบ่ว่าจะมีบ่ว่าจะเป็นอาหารพวกมาแต่น้ำตามเฮือนงานอิหยังก็ตามแต่นะคะเฮาจะเน้นเลยก็คือจะให้กินแค่นี้ค่ะพี่น้องถ้าเกิดว่าบ่มีผักก็คือให้กินแต่ห้ำแล้วก็หัวอาหารปลาดุกนะคะนี่ลูกหมูก็จะแข็งแรงทุกตัวค่ะบ่มีตัวใดเป็นโรคเป็นภัยเลยนะคะนี่แม่ดำนี่ก็เลี้ยงลูกดีนะคะพี่น้องคอกก่อนนี่เพิ่นจะได้ประมาณสิบสามตัวบานที่นี่มันหลายตัวหลายอ่าลูกหมูก็เกือบเดือนนะคะจังจังถึงน้ำหนักจังถึงเกณฑ์นะคะถ้าเกิดว่าลูกหมูประมาณนี้น่าจะถึงเกณฑ์เร็วอยู่นะจ๊ะอ่าสำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้องเฮาก็มาอัปเดตแม่หมูของเฮาจ้ะตรงกำหนดคลอดเป๊ะเลยค่ะวันที่สิบก็คือคลอดวันที่สิบเลยตอนประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะคะอ่ามื้อนี้จ้าเฮามาอัปเดตลูกหมูเด้อค่ะลูกหมูของเฮานี่ได้สองวันแล้วสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า